ครับพี่น้องครับ อาจารย์นักแต่งเพลง อาจารย์นักแต่งเพลงนะครับ ชื่อดังระดับประเทศนะครับ มาเยี่ยมยาม ครับมาเยี่ยมยามพี่สุนะครับ จะเป็นสูงให้ เป็นเห็นอย่างนักแต่งเพลงก็ไปเป็นนักวอลเลย์บอลนักบาสเป็นสัน
สมัยตะกี้ก็เป็นนักวอลเลย์นั่นแหละ
นักบาสพร้อมเหรอวอลเลย์พร้อม
<laughs> แต่มันบ่รุ่งเลยเปลี่ยนอาชีพใหม่
เป็นนักวอลเลย์ก็เลยเป็นนักแต่งเพลงแทน
อ่ามันบ่รุ่งมันบ่รุ่ง
แมน
อันนี้จำบ่ได้แก้วนามาจำบ่ได้
อันนี้นายห้างนะครับนายห้างบริษัทพนมรุ้ง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ลุงพนม
เรคคอร์ดบอก
พนมรุ้งเรคคอร์ดครับ
พนมรุ้งเรคคอร์ด
พนมรุ้งเรคคอร์ด
จากบุรีรัมย์
จากบุรีรัมย์เจ้าของผลงานเพลง
สีชัดบ่คือเก่า
อ๋อค่ายเพลงที่สีชัดก็คือเก่าพี่น้อง
ร้อยล้านวิวแล้วเนาะ
ร้อยล้านหรอครับ
<laughs> มื่อนี้มื่อนี้มาเยี่ยมยาม
หลังเวที
หลังห้านครับหลังเวที
มาเซอร์ไพรส์บอสโจ
แล้วเราเซอร์ไพรส์ผมกลับ
แต่โดนเซอร์ไพรส์กับ
แกนครับ
บอสโจไปถ่ายหนังไปแล้วเรียบร้อย
<laughs> ว่าเป็นยังครับเดี๋ยวมือหนามาไหม
เมื่อหนามาใหม่ครับศรีสะเกษหลายงานอยู่
แกนครับ แกน
วันที่สามสิบเอ็ดเด้บ้านอุ้งอิงนะ
ศรีสะเกษ
ว่างไหมสามสิบเอ็ด
สาวน้อยนี่คือมามาดูอีหลีเลย
สามสิบเอ็ดเดือน
สาวเสียติดงานครับแต่ว่าอาจ
บ้านขึ้น ขึ้นบ้านใหม่อุ้งอิง
แต่ว่าอาจสิร้อยมาอยู่ครับ
เขาสอดแจ้งเขาสอดแจ้งหมดเลยครับ
อาจสิร้อยมากันเล่านะมากับอาจารย์ยุ้ยแหละ
อ่า
คือเก่าล่ะ
คือเก่า
อ๋อ
จังสำเร็จจังใดกันยัง จวดให้เก่าห้องจวดให้เก่า
เออ
โอ้ยหนาวปะเนี่ย
บ่หนาวบ่หนาว
กลับ กลับแล้วติปะนี่
กลับแล้วกลับแล้ว
โอเคครับจอดรถไว้ใส่ครับนี่
มายามมายาม
โอเคครับครับเลยเด้อครับมือนี้
โอเคครับเดินทางปลอดภัย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณที่มาเยี่ยมยามถามข่าวครับ อ่ะเมียมาตามครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs>
เขามาตามเหรอบ่เมื่อก่อนครับเมื่อก่อนเมื่อมาตามแล้วเมื่อก่อน
เอามาเมียมาตามแล้ว อาจารย์ยุ้ยเมียมาตามแล้ว
เมื่อมาตามเมื่อก่อนครับ ต้องเมื่อแล้วล่ะ
เมื่อเนี่ยเราหยาดแล้วเนี่ยเมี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 ยเรามาตามเราเมียเฮาเมียเฮา
โอ้ ไปแล้ว
ไปครับไป
อ่า
เมีย
ไปขออนุญาต
เมียน่าจะท้องมันพร้อมนมห่าวนะ
เมียครับครับ
อ่ากินหอยกินถึงเด้อ
กันไปพอกันไป
ครับ
โอเคโอเคครับ
มา
สู้ๆครับมาให้กำลังใจทุกคนครับ
ขนาดเป็นคนดังก็ยังบ่ยิงคือเก่าเนาะ
บ่บ่ดังดอกครับบ่ดังดอก ไม่ได้ดังปึงดังปึง
ดังไฟอยู่ช่วงนี้หน้าหนาว หน้าหนาวดังไฟ แต่ว่าอย่าคิดหลายนะเด้อเบิ่งงอกมาแล้วอาจารย์ยุ้ย
บ่คิดกับว่าได้มันสิบ่ได้งานเขา
เออ นะครับฝากติดตามทุกผลงานของอาจารย์ยุ้ยด้วยนะครับ นะครับผม
เอฟ ซี สาวน้อยครับ เอฟ ซี ตลอดกาล
แต่งเพลงพอยัยโจดังจากเพลงเนี่ย
<laughs> เราดังแล้วเราดังแล้ว <laughs> เราดังแล้วล่ะ
อาจารย์เมียมาตามแล้วไปอาจารย์อาจารย์เมียมาช่วยแล้ว
ไปก่อนเมียมาถามล่ะ ไปแล้วครับไปหาเดี๋ยวพาเมียกลับบ้านก่อน <laughs>
โอเคครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับไปไป ไปไปเดินทางปลอดภัย
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
เอาส่งส่งมองนี่เด้อส่งมองนี่เด้อ มาแล้วไปแล้วพุ่นเอาอันนี้มาหยังก่อ
ฮะ
มาหยังก่อนี่
ผมมาสมัคร
สมัครไม่บ่
สมัครใหม่ครับ
หัวหน้ากลับบ้านแล้วตัว
เอ้า เอาติ
แมนพุ่น
โอ้ ว่าสิมาสมัครเดะ
กดกดนักร้องมาสมัครไหมรับบ่นี่
ผม ผมอุตส่าห์ตั้งใจมาตั้งแต่พู้น
ตั้งแต่ใส่
วังหิน
บางหิน
ครับ
อันนี้บางอย่างนี่นี่ <laughs> กดเมียมาหา
เหี้ยคน
มายังก็ว่า
มา สิมาสม ออดิชันครับ
มาเคยในซันเขาบอกท่านเนี่ยหอดเวลาออดิชั่นตัว
บ่ ว่าสิมาออดิชันซั้นเดะ
เขาบอกท่านเนี่ยหอดเวลา
มี มีมี
คาในซัน
เพิ่นมีตำแหน่งใดว่างบ่ครับ
คอนวอยว่างอยู่เห็ดจอ
เฮ็ดจอบบ่
ปามนานนอนอยู่ตอนนี้ท่านได้ปลุกให้
บ่
แมน
ย่าเดะ ย่าสุภาพ
ยาสุภาพไปถ่ายหนังแล้วไปกับพ่อโจแล้ว
บ่ โอ้
บ่ว่างตัวมีแต่เฮ็ดขน <laughs> แม่โดมว่างอยู่เฮ็ดขนว่างบ่เขาเจ้ามาสมัครงาน
โอ้ย
ว้าย
<laughs>
แรงมากเออบาดคุณนี่หลานรับสิ่งมาแล้ว
ได้
ได้เมียไหม
ได้เมียใหม่
บักกดมันก็ยังไม่ได้เมียมาบอกกูเนาะกดเอ้ยเนาะ
หมา
หอมไปหรือยังไปตอนไหน
คนดังนี่ คนดังนี่
คนดัง
ดังใน TikTok
ช่วงนี้ดังอยู่
ดัง ดัง
อ๋อรู้รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วนางเป็นคนดังในอันนั้นนางสิยางไปเบิ่งหมอลำแม่นบ่
TikTok แม่น เนี่ย
แถวนี้ล่ะแถวบ้านน้องแบม
แม่นแถวนี้ล่ะ
แถวบ้านสาวแบมนี่
แล้วเขาเจ้าถ่ายลงจั่งซี้นะ
อ่า
นี่ล่ะคนดัง คนดังอยู่ คนเบิ่งหลายดีอยู่
แม่นบ่รู้จักเราดีรู้จักผู้ใดเคยเห็นแต่ว่าเราย่างไป
เลาชื่อเลาชื่อหยังนี่ล่ะ ชื่อหลงหลงนี่ล่ะ
เสี่ยวหลงอ้าวดอกไม้อยู่ไสอ๋อแต่บ้านเราเราร้องเพลงอยู่ปามี
เลาก็
วันนี้วันนี้มาเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่ปามเหรอ
ใช่ครับ มีเอาดอกไม้มา
มาดอกไม้
ใช่ ช่อดอกไม้
ไปซื้อมาใส่บอลมันไปเอาเก็บอายุข้างทางมาติ
บ่
มันเป็นหลักอายุสารประพูมาติ
บ่
มาใส่
งานศพแหม
บักฮาฟิล์มบักศูนย์บักปอบมึง
<laughs> เว้าเล่น เว้าเล่น
เออ
ไปซื้อมา
กด
ซื้อมา
แนะนำให้รู้จักแน่แฟนน่ะนะ
เขามาสมัคร มาออดิชั่นติ อันนี้ก็มาออดิชั่นคือกัน
ฮะ ครูไก่ลูกเต้ามาสมัครไม่นี่เร็วๆรับบ่นี่เร็วๆลูกเต้ามาสมัครไม่นี่รับรับแน่ บอสนี่แม่นี่แม่รับแน่นี่เร็วๆขอร้องล่ะ รับซา
ว่าแล้วลูกเกิน
โอ้ย กูจักสิเอาคอนเทนต์ไหนก่อน
<laughs>
กูจักสิเอาคอนเทนต์ไหนก่อน กูเมื่อยมาเร็วๆถือกล้องมาถือเร็วๆถือกล้องมาเร็วๆโอ้ยเฮ็ดสคริปต์เตยลาพะนะ
สคริปต์
ปีนี้รับบทนะครูไก่นั่น
คือ คือ คือผมตอนอยู่นั่น
แม่นบ่
อยู่อยู่พุ่นก็บ่มีเวลาทั้งเขียนสคริปต์นั่นนี่นู่น
แม่นบ่ มื้ออื่นมีงานบ่บ่มีงาน
บ่มีครับ
มื้อฮื้อมีงานบ่บ่มี
บ่ครับ
ปีหน้ามีงานบ่บ่มี
บ่มีเป็นหยัง
มามาอยู่นี่เถอะ
มาอยู่พี้ล่ะ
เออมาอยู่นี่ล่ะ
มาอยู่นำพี่เปาคือเก่า
เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้พ่อโจมาก่อน
ไปหาพ่อโจ
ตอนนี้บ่อยู่ถ่ายหนัง
มื้อนี้ช่วงนี้เลาบ่ค่อยว่างพ่อโจบ่ค่อยว่าง
สามเอ็ดซะไป
สามสิบเอ็ดไปอยู่ไส
บ้านอุ๋งอิ๋ง
หนองหญิงสามสิบเอ็ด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 
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดนี่วันอะไรนะยี่สิบเอ็ดนี่วันอะไรนะ
สามเอ็ดนี่ว่าง สามเอ็ดนี่ไปเอ่
ยี่สิบเอ็ดนี่วันอะไรนะ
อ หือ
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
เออยี่สิบเอ็ดธันวาแหม่วันหยัง
มันหยังวันเกิดพี่
<laughs> ใช่อยู่นางรองบุรีรัมย์
ผมสิไปจั่งใดบัดนี้
ขี่เกียนไปตัวว่าแต่ว่ามีค่ารถก็สิส่งไปดอก
ขี่รถไฟ ขี่รถไฟ
ขี่รถยังไปได้กันคันบ่มีเงินก็สิส่งค่ารถเอา
ถ้ามันมีเครื่องบินผมก็สิขี่เครื่องบินไป
มันขี่เครื่องบินไปบ่ได้มันว่าต้องไปขี่อยู่ดอนเมืองก็สิไปได้มันขี่จากจากอุบลไปอั่นบุรีรัมย์มันก็ไปบ่ได้คือเก่า
ต้องต้องขี่รถต้องขี่รถอ่าไปไปลงดอนเมือง
ขี่ขี่เกียน
บ่ขี่รถปิกอัปไปดอนเมืองแล้วก็ขี่เครื่องบินลงมาบุรีรัมย์
เออ แม่นบ่
ไปลงอุบลก็ได้
บ่
เพราะบุรีรัมย์บ่มีสนามบินแม่นบ่ล่ะ
เออ
เออก็ต้องไปลงอุบลแล้วก็ขี่รถกลับมาคือเก่า
เออ เออ
เพื่ออิหยัง
มาอยู่นี่ซะเดี๋ยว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 ก่อนถามถามผู้บริหารให้
ฮะ
โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ครับพบกันไหมในคลิปหน้าเดี๋ยวจะพาไปกึมไปจอยก่อนมื้อนี้
อี พีต่อไป
เออเออ
<laughs>